สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโซนะครับ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยเอาจริงป่ะ <laughs> มาก็เรามีของจะมา unboxing แล้วก็รีวิวสินค้าชิ้นแรกในช่องเลยนะ <laughs> เป็นสินค้าที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอมันมานานมากนานจริงๆ ซึ่งจริงๆอ่ะได้มา สองสาม วันแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นของของเรานะ ก็คนที่บ้านไปแกะมาก็คือแอบเปิดไปแล้วแหละนิดนึงอันน่าจะเห็นใน thumbnail กันมาแล้วนะ ก็คือเสื้อ Adidas มูลค่า หนึ่งแสน บาทนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับ โอ้โห ก็แอบแกะมาแล้วล่ะ <laughs> ตามที่บอกตอนแรกนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนว่าทำไมเจ้าเสื้อ Adidas ตัวนี้ถึงมีมูลค่าถึง หนึ่งแสน บาทนะครับผม ก็เจ้าเสื้อ Adidas ตัวนี้นะครับ เป็น Exclusive Collection ที่ drop ให้เฉพาะ holders ที่ถือ Nft ของทาง Adidas ในช่วงเฟสหนึ่งนะครับผม อ่าก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับที่ผมเข้ามาขัดจังหวะนะ พอดีว่าผมลืมอธิบายเพื่อนๆไปเลยว่าอะไรคือเจ้าตัว Nft นะครับ ใครที่รู้จักอยู่แล้วก็ข้ามไปดูต่อได้เลยนะครับ ก็ไอ้เจ้าตัว Nft หรือว่า Non Fungible Token เนี่ยเป็นเป็นชื่อเรียกของสินทรัพย์ดิจิทัลชนิดหนึ่งละกัน ปกติแล้วสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอเทมบนเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยแม้แต่รูปภาพเนี่ยมันจะไม่มีเครื่องมือยืนยันเลยว่าไอ้สินทรัพย์นั้นเป็นของเราแค่คนคนเดียว เพราะว่าใครก็สามารถ copy paste หรือว่าทำอะไรก็ได้แม้แต่ไอเทมในเกมก็เจ้าของเกมเขาก็สามารถผลิตขึ้นมาเพิ่มกี่ชิ้นก็ได้ แต่ว่าไอ้เจ้า Nft เนี่ยมีเทคโนโลยีบล็อกเชน back up มันไว้ก็จะทำให้เราสามารถพิสูจได้ว่า หนึ่ง สินทรัพย์ดิจิทัลชิ้นนั้นจะมีแค่ชิ้นเดียว และสามารถยืนยันตัวตนได้ว่าใครเป็นเจ้าของนะครับ ประมาณนั้นเนาะก็ใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ลองไป search ออนไลน์ดูได้นะครับ ไปรับชมกันต่อเลยนะครับตามที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือมันเป็น Exclusive Collection ที่ drop ให้เฉพาะ holders ที่ถือเจ้า Nft ในช่วงเฟสหนึ่งนะครับ ซึ่งพูดถึงเรื่องราคาก็ณเฟสหนึ่งนะ คอลเลกชันนี้ตอนนั้นผมคิดว่าราคาเคยขึ้นสูงที่สุดน่าจะไม่ต่ำกว่า สองแสน นะผมคิดว่า แต่ตอนนั้นอะผมซื้อมา หนึ่งแสน นะครับผมก็ติดดอยนะครับตอนนี้ <laughs> มามาดูเจ้าเสื้อกันเลยดีกว่า นี่นะครับผมมองเห็นไหมก็จริงๆแล้วคอลเลกชันนี้เนาะมันมี drop ให้ทั้งหมด สาม ชุดนะครับ มี beanie มี hoodies แล้วก็มี track suit อีกหนึ่งตัว track suit ก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงนะครับ มาคู่กันอ่ะก็เขาจะให้เราเลือกไซส์มาเลย ก็ตัวนี้ผมเลือกไซส์ เอ็กซ์ แอล มาก็อาจจะใหญ่คิดว่าใหญ่เลยแหละ อาจจะใหญ่ไปนิดนึงสำหรับหลายๆคนนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเสื้อกันเลยดีกว่า อ่ะมาก็คิดว่าได้แล้วนะ อ่ะ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะ ก็เป็นเสื้อ hoodie เรียบๆเลยนะ ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็ตรงหน้าอกนะ จะมีอารมณ์เหมือนเป็นเลข wallet ที่ generate บน blockchain นะ คิดว่า แล้วก็ อ๋อ ผมลืมพูดไปว่า collection เนี่ย เป็น collection ที่ทาง Adidas ได้ collab กับ Bored Ape Yacht Club Punks Comic นะ เห็นไหม นี่นะครับผม ไม่แน่ใจพอกล้องพอมองเห็นไหม ประมาณนี้ อ่ะคร่าวๆนะครับผม มา เดี๋ยวผมลองสวมให้ดูเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย ไซส์โอเคเลยนะ เหมาะกับคนตัวใหญ่อย่างเรามากนะ ไซส์พอดีตัวเหลือเชื่อเลยนะคน ตอนแรกแอบกังวลนิดนึงว่า เฮ้ย มันจะใหญ่ไปหรือเปล่า หรือมันจะเล็กไปหรือเปล่า เพราะพอดีผมเป็นคนตัวค่อนข้างใหญ่กว่าคนปกตินิดนึงนะ ต้องเล็งเสื้อผ้าไซส์ดีๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้คร่าวๆก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ใครมีความคิดเห็นใดๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม หรือว่าใครมีไอเดีย มีของอยากให้ผมรีวิวยังไงก็บอกกันได้เลยนะครับผม ยังไงก็ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ